Razor, it is good to see you venture from your quarters. Have you recharged your ring?
แล้วนี่เป็นเรื่องอะไรของเจ้า
I am curious about the process and how it differs from the Green Lanterns.
อย่ายุ่งกับข้า ด้วยเลือดและโกรธาสีแดงชาติ เราเติมจิตคนด้วยความสยองเกล้า เจ้ามาทำอะไรที่นี่ข้าบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่ง
I was monitoring. Your vital signs became abnormally high.
เจ้าไม่เข้าใจหรอกว่ามันยากขนาดไหน ข้าออกจากไพ่ของความชังของอโทรซิตัส แต่แหวนยังอยู่กับข้า นั่นคือความโกรธในใจข้ายังอยู่ เราต้องใช้คำปฏิญาณของเรดแลนเทิร์นเพื่อ recharge มัน
I have observed how the ring affects your emotional state. What is the rest of this oath?
และเปลี่ยนใจเจ้าสู่ความชังปวดร้าว เราจะเผาสิ้น คือชะตากรรมเจ้า
Interesting.
น่าสนใจเหรอ มันชั่วร้าย และข้าจำใจต้องกล่าวมันซ้ำๆอีกครั้ง
Razor, I did not intend to.
ออกไป
Have you finished your recharging ritual?
ยัง
I have something that might help. I ran a detailed analysis of the rhythm and meter of your Red Lantern Oath and have created an alternative that should also be effective.
ด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งสีแดงชาด จากนำใจเจ้าจากความสยองเกล้า และเยียวยาบาดแผลเรื่องแห่งความชัง อย่าให้ใครอื่นกำหนดชะตาเจ้า
I detect no change in your metabolic rate. Have you recharged?
ชาร์จแล้ว ขอบใจอายา ความห่วงใจของเจ้า ข้าซาบซึ้งมาก ข้าอยากให้มันง่ายอย่างนั้นนะ ด้วยเลือดและโกรธาสีแดงชาติ เราเติมจิตคนด้วยความสยองเกล้า และเปลี่ยนใจเจ้าสู่ความชังปวดร้าว เราจะเผาสิ้น คือชะตากรรมเจ้า